สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับแก๊งนักล่าอสูรกันค่ะ เย้ อุ้ยแต่ว่าไม่ใช่นักล่าอสูรทั้งหมดนะคะมีอสูรมาด้วยตนหนึ่งค่ะ
ฆ่าเลยฆ่าเลย
อันนี้ค่ะที่เขาที่แล้วอ่ะ
นี่ค่ะ ของปลอมค่ะ
คือที่สั่งมาตอนในรูปในเว็บมันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้คือของจริงค่ะ
แล้วปรากฏว่า
เอามาเทียบกันสิมาเทียบกันสิ
เนี่ย ดูสิคือไอ้ตรงเนี้ยใช่เฉพาะดอกไม้อ่ะดอกไม้ไม่ใช่อีกอันนี้ไม่มีลายดูดิและไอ้ตรงเนี้ยมันต้องสีส้มอันนี้มันไปดันเป็นสีแดงนะแล้วด้ามยิ่งไปกันใหญ่เลยเป็นด้ามของใครไม่รู้
พอส่งมา ดูเลยค่ะ
และไอ้ปอกนี่มันต้องขาวก็กลายเป็นดำอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันผิดหมด
และลายก็ผิดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แม่ก็เขียนไปโวยไง
นี่ดาบจริงแบบนี้
ดาบจริงต้องเป็นแบบนี้นี่เราเลยต้องไปเดินตามหาเองที่เมกาวังบุรพา
นี่มีตรงนี้มีที่มันเขียนตรงนี้นะคะใช่ค่ะนี่คือแบบแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะอ่านไม่ออก
ที่เมกาพลาซ่า จริงแต่ตอนที่เมกาพลาซ่าเราก็เจอแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ
อยากตาย
อืม
นี่
นี่ค่ะถ้าใครอยากจะซื้อนะคะฝั่งนี้ค่ะถูกต้องนะคะอันนี้ค่ะถูกต้อง
แบบนี้นะคะคือด้ามมันจะมีแค่ครึ่งเดียวไม่ใช่ด้ามขอโทษใบมีดอ่ะอันนี้ผิดนะแล้วปอกมันต้องสีขาวอันนี้สีดำเห็นไหมถ้าเกิดว่าเวลาไปซื้ออ่ะแล้วแบบบางคนนะบอกอันนี้ดาบชิโนบุแล้วมันมีดอกไม้ก็นึกว่าซื้อมาถูกไม่ได้นะใช่แล้วมีอยู่เจ้าหนึ่งนะขายราคาถูกแต่ไม่ยอมให้เราชักดาบออกมาดู
อันนี้คือของปลอมนะคะ ใช่ค่ะ เราต้องซื้ออันนี้นะคะ สงสัยมันจะเป็น
น่าสงสัยมาก
เราก็เลยไม่ซื้อเพราะว่า
ห้ามชัก
อย่างร้าน
เกิดชักออกมาแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้ล่ะ
นั้นนะคะตรงดอกมันไม่มีลายด้วยนะคะ
เหรอเออนั่นน่ะสิอ่ะ
เอามาแล้วเคยดูคลิปนั้นหรือยังคะที่เราไปตามหากันแบบอันนี้ค่ะใช่ค่ะ
ดูจ้ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิววิกผมด้วยค่ะ
<laughs> ใช่ไหม วิกผมนี่
วิกที่กว่าจะรวบรวมมาได้นะ
นี่ค่ะ
ใช่เพราะว่าสั่งจากหลายร้าน
ทยอยส่งมาวันละเส้นสองเส้น
เจ๊
อ่ะไม่อันนี้ซื้อร้านเอ๊ะงงมากเลยช่างมันเหมือนมันมาคนละร้านอันนี้ก่อน
มีกี่เส้นนะ
วิกเนี่ยนะคะ
ของหนูค่ะ
ของใครฮะ
เนซึโกะ
นี่เนี่ยสกุอันนี้มันจะเป็นเน็ตหมายถึงว่าให้ใส่เพื่อที่ว่าคลุมผมเก็บผม
อุ้ย จะได้เก็บผม ใส่เลยนะคะ
ได้แล้วอันนี้เป็นวิกเนซึโกะอาทิตย์ละคนนะ
ฮะ คุมผมจริงก่อนใส่นี่วิกเหรอ
ใช
ใช่ค่ะปกติเขาทำแบบนี้กันค่ะเวลา Cosplay อะไรประมาณนี้ค่ะ
่ ใช่
เหรอไม่เห็นรู้อ่ะ
ทุกตัวละครเลยค่ะเขาจะคุมผมกันเขาจะ
เป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ
เอาเมื่อก่อนแคมูใส่วิกไม่เห็นทำแบบนี้เลยอ่ะ
ก็เขาไม่ใส่กันนะคะ อ๋อแล้วมันอันนี้มันแถมมาไม่งั้นต้องซื้อเราไม่ได้ซื้อมั้ง
โอ้กี่บาทแคมุน
เดี๋ยวนะคะเนี่ยกำลังจะดูราคาแต่ละอันให้
ซึ่งมันใส่ยังไงคะ
ใส่ยังไงคะ
วิชิโนบุ
ของชินโบ
เดี๋ยวนะ
อ๋อมีครบเลยเหรอ
มีครบ
นี่ครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วของทันจิโร่อ๋ออยู่นี่ค่ะ
เออต้องใส่เงี้ยคุณแม่เขาใส่ถูกแล้วนี่แบบนี้
ของทันจิโร่
ไหน มันใช่ไหมคะลูก มันใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ
ใส่ได้เลยไหมคะ
วิกของสีเหลืองเนี่ยค่ะชื่ออะไรคะเซนิสึราคา248
เหมือน
บาท
โอ้โห
วิกของ คนนี้วิมันเป็นพันกับแว่นแม่ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวใส่แว่นก่อน
ไม่เดี๋ยวแล้วของชินสึไม่เห็นมีนี่เลยอ่ะไอ
ไม่ได้
เหมือน
เน็ตอ่ะ
ให้มาใช่ไหม 200 กว่าบาทไม่ให้มันคนละร้านกันอันนี้ของเนซิโกะ 324 บาท
กันของหนูก็ไม่ให้ค่ะ ให้อันนี้มา
อ๋อเพราะมันยาว
ให้อันนี้มาด้วย
320อ่ะวิก
เดี๋ยวถูกเหรอแคมูลแบบนี้เหรอ
ฮะ
มัน
แบบนี้เหรอไม่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวดู ราคาก่อนดิใจเย็นๆอันนี้แพงหน่อย421 บาททันจิโร่ไม่รู้เหมือนกันส่วนของ
โหเพราะอะไรอ่ะ นี่ไงใส่แบบปาร์ตี้เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
มีผมมาด้วย เดี๋ยว ชิโนบุ244 บาท
เนี่ยไม่คุ้มอ่ะมันดำอ่ะแล้วมันแค่ซื้อไอ้นี่มาติดก็ได้นี่
ไม่มันมีไอ้นี่มาให้ด้วยมีไอ้นี่มีโบเนี่ยมีติดอย่างเงี้ย
อ๋อ
จริงๆเอาอันนี้มา
อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่แล้วลูกตาบวมปิดเลย หินนี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ใส่หนังสือก็ไม่ใช่อ่ะดูมัน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวแม่แต่งให้เดี๋ยวแม่แต่งให้
มันต้องอย่างนี้ค่ะนี่
เออโอเค เฮ้ยเซนิสึสวยสุดเลย
เดี๋ยวจับ
เฮ้ย ทันจิโร่ไม่ใช่นะ
มันเหมือนอาม่าวะ
ไหนหันหลังที่หันหลัง
ฮะใครเหมือนอาม่า
หันหลังที่หันหลัง
มันเหมือนอาม่า
หมุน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 
อ่ะที่ผี
โอ้โหอันนี้คุ้มสุดแล้ว
ขอดูนะคะ
ยาวสุดใช่ไหม
เมื่อกี้อะค่ะ
เป็นสื่อหันหน้ามาสิครับ
อ่ะหันมาเลย
ปาร์ตี้ค่ะปาร์ตี้ไม่ได้แกะอันนี้ออกแล้วก็ใส่ไปทางงานแล้วก็บอกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้แกะอัน
เออใช้ได้
อ๋อยังไม่ได้แกะอันนี้ออกอ่ะออกยัง
นี้ออก เป็นไงคะ
อ๋อปาร์ตี้ก็ยังไม่ได้แกะเน็ตออกตายละอันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวทำให้ใหม่
โอเค ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้รวบผม
ใช่ฮะอ๋อมันไม่ดีนี่อันเนี้ย
แก
ดูสิผมดำมันกุดแค่นี้คือจริงๆมันต้องยาวหมดเลยแล้วปลายอ่ะเป็นสีแดงแดงเฉพาะปลายแต่เนี้ยมันเอาเหมือนมันรักไก่มันเอายาวแดงแล้วเอาดำมาแปะทับไว้อย่างนี้ไง
ทำไมนะ
มันผิดอะค่ะ
มันผิดอ่ะมันไม่ได้แบบเนี้ย
ป้าดูไม่เห็นรู้เรื่องหรอ
เออป้าไม่เข้าใจใช่ไหม
อืม
อ่ะพี่ติ้งเสยหัวเสยไม่เอามือ
ใช่ค่ะ อันนี้จริงค่ะมันต้องเป็นแบบอันนี้รวมกันเลยค่ะใช่เป็นแบบวิกเดียวแบบนี้ค่ะ
ใช่ พี่ติ้งจับหน้าไว้
เหรอ
ใช่ค่ะ
แหงนไม่ต้องแหงนก้ม
ไม่ถึงเส้นเดียวมีสองสีเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เหมือนของอันนี้ค่ะเห็นไหมคะในเส้นเดียวมันจะมีสอง
ใช่เส้นเดียวมีสองสี
เออมันต้องแบบเส้นเดียวมี
สีค่ะ
แต่อันนี้มันแบบ
สองสี เดี๋ยวนะพี่ตี้แป๊บนึงนะ
เอาวิกสีแดงแล้วก็เอาสีดำมาแปะ
เฮ้ยมันเป็นเหมือนหงอคงอะไรเงี้ยมัน
เดี๋ยว หยุดอย่าเพิ่งดึง
ไม่ใช่แล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
ไม่ใช่ มันไม่เข้ากับหน้าตี้ไงไม่รู้อ่ะ
มันก็ไม่ควรจะเข้าป่ะเราไม่ได้เป็นญี่ปุ่นไงอ่ะเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
มันไม่เข้ากับหน้าตี้เลยอ่ะ
ย้อมผม ย้อมผม
เออ
เออต้องอย่างนี้
เอาอาทิตย์ถอดทำไมใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
ใช่ป่ะ เดี๋ยว
ไหน
เนี่ยเนียนสุดละ
จริงเหรอ
เออแบบนี้แหละ
เหมือนคนเพิ่งตื่นแล้วไม่ได้หวีผมอะค่ะ
เอาก็ทันจิโร่เขาจะผมชี้เดี่ยวชี้เด่อย่างนี้ไม่ใช่หรอ
แต่มันไม่ได้เป็นแต่ว่ามันแบบ
มันดูไม่เข้ากับปาร์ตี้ไงไม่รู้อ่ะ
อ่านมามีอันนี้แล้วก็อย่างนี้เหมือนเนี่ยเหมือนสุดแล้ว
เฮ้ย เออโอเคเลยเนี้ย
อันนี้โอเคเลย
หนูนะคะ
ดูก็เข้ากับหน้าดิ
ทันจิโร่แย่มาก
รอบแอป ไหมจ๊ะเอาแอป
ทันจิโร่ก็ได้ทำไมอ่ะ
มันดูแปลกๆไหม
มันหัวสับปะรดแปลกๆค่ะ
เฮ้ยเนียนมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายรูปมาเรียนถ่าย
เอามายืนเรียงมายืนเรียงมายืนเรียง
เนียน
รูปเลย2 3
โพสท่า
คือสงสารเซนิสึมากเลยมองเห็นอะไรไม่รู้ แล้วที่เป็นแล้ว1 2 3 Makeover ใส่เสร็จเรียบร้อยใส่ Cosplay เต็มรูปแบบนะคะนี่ เป็นทันจิโร่นะคะอุ้ยดาบร่วงมีดาบด้วยนะคะดาบเอามาคีบไว้เหรอคะแล้วก็ชุดเต็มยศใช่ไหม ขาดรองเท้าไม่มีรองเท้าต้องใส่เกียร์เอ๊ะมันต้องเป็นรองเท้าเหมือนรองเท้านินจาใช่ไหมไม่มีค่ะ
อ่ะดูวิกหน่อยดูวิกหน่อยหมุนหมุนหน่อยหมุนหมุนหมุน
วิกนี่ โหวิกนี่อันนี้แพงสุดแล้วนะแม่ว่าอันนี้คุณภาพดีสุดละ
เหรอทำไมอ่ะ
ใช่ไม่รู้มันดูอยู่ทรงอ่ะแล้วมันต้องทันจิโร่เขาจะต้องผมชี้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 อย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยป้าว่ามันแล้วเข้ากับหัวตี้พอดีเลยแต่อาจจะไม่เข้ากับหน้า
<laughs>
ใส่ได้ไหมผ่านไหม
ผ่าน
ต่อไปน้องสารมากเลย
อันนี้ไม่ผ่านนะ
เซนิสึเหมือนมันใหญ่กว่าหัวอาทิตย์ด้วยอ่ะ
อืม
แล้วมันแบบว่าใช่ไหม
เราจะทำไงกับเขาดีฮะ
เนี่ยได้แหละเนี่ย แต่ผมข้างหลังสวยนะนี่เขามีการเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้เหมือนการ์ตูนเลยฮะอนิเมะเหมือนอนิเมะ
ใช่เป็นอย่างเงี้ยไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนเหรอ
มันจะต้องเป็นเหมือนแบบ
ขอโทษ
ก้อนๆแบบเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
อ๋อนั่นมันเป็นลายเส้นวาดไง
มันสี่เหลี่ยม
ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ดิอย่างนั้นน่ะนะเซนิสึนะคะนี่ดาบเดิบก็เข้าเซตนะโชว์ดาบหน่อยไหนเข้าเซตกันเห็นไหมอะไรนะเนซึโกะนี่เน
อ๋ออะไร
วิกมีปัญหาใช่ไหมฮะแคมุนบ่นใหญ่เลย
ซึโกะวิกมีปัญหามากเพราะว่าจริงๆมันต้องเหมือนกับว่าให้มันยาวมาเท่ากันเลยแล้วผมอ่ะดำครึ่งแดงแดงอยู่ข้างล่างไงแต่นี่มันเอาผมดำสั้นๆมาแปะผมแดงยาวๆอย่างเงี้ยไม่ได้อ่ะ
ขี้โกงค่ะ
ใช่แล้วมันไม่สวยไงนี่สวยสุดละชิโนบุเนี่ยชิโนบุเขาจะเป็นแบบแสกกลางอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนผมซอยไล่เขาเรียกสไลด์
เออ อ่ะหมุนหมุนหมุน
แล้วก็มีโบเป็นรูปผีเสื้อ
แต่ข้างหลังไม่ผ่านนะคะ
ข้างหลังไม่ผ่านเพราะเอด้าผมยาวไงแล้วไม่มีเน็ตก็เลยมัดไว้เป็นมวยตรงนี้
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะตกลงมาตรงๆสวยแล้วนี่ดูข้างหน้าเหมือนป้าว่าโอเค
อ่ะบวชของใครเหมือนสุดนะยืนเรียงมายืนเรียง
ของใครเหมือนสุด ขอโหวตให้ทันจิโร่นะคะ
อ่ะทันจิโร่มายืนเรียงมายืนเรียงบวช
ขอโหวตให้ทันจิโร่
หนูขอโหวต
ลองลงมาก็
ให้นี่ค่ะ
ชิโนบุค่ะ
ลองลงมาก็คือนี่
นี่ค่ะอันนี้แย่สุดแล้ววิก
ลองลงมาก็นี่และอันนี้ก็แย่สุด
โอเคอ่ะค่ะเห็นด้วยไหมคะทันจิโร่ดีสุดป่ะ
อ่ะบวชกันมาหน่อยนะของใครสวย
โหวตกันมา
งั้นสำหรับคลิป
สุด
หน่อย
นี้นะคะก็บ๊ายบายลืมกดไลค์กด
ต้องเด็ดๆอย่างนี้
แชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs>